น้องกวีน้อยออกมาทำงานกับป๊าป๊ากับแม่แม่ ฝึกไว้นะลูกเนาะ จะได้เก่งๆ ตอนนี้หยุดพักที่อเมซอน
เดินไปเลยเดินไปเลย
ฮะ
เดินไปเลยถ่ายได้
อันนี้มา
เอาไปเลย
อ่ะไปไปไป ป๊าไปแม่แม่เอาไปออกกันนะ ได้มาแล้ว อืม ได้มาแล้ว <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหดิ้นใหญ่เลยอ่ะคึกใหญ่เลย
สวัสดีครับยังลูกสวัสดีครับ พี่กวีสวัสดีครับ
อะ
Good afternoon Good afternoon ครับ
<laughs> สวัสดีครับ ใช่แล้วค่ะกวีน้อยๆออกมาทำงานกับป๊าป๊าแล้วก็แม่แม่ <laughs> เอ้ย อ่ะแข็งแรงอ่ะจ้ำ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  ขอบคุณค่ะ คุณป้าบอกว่าคุณคุณป้าสุภารัตน์คุณป้าเอสเนาะบอกว่าป้าดูหนูทุกวันแต่ไม่เม้นครับลูกไม่เป็นไรครับขอแค่เข้ามาดูน้อง
ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณมากแล้วคร
ขอบัคุณครับ
บ อ่าอันนี้อ่าคุณนบอ่าน้านบแล้วกันนะลูกเนาะ <laughs> สวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ กวีน้อยสวัสดีครับอ้าว <laughs> อาจำจำจำ คึกค่ะเพิ่งนอนตื่น <laughs> นั่งมาในรถเพิ่งนอนตื่น <laughs> ใช่ค่ะกำลังกำลังซนด้วย <laughs> เริ่มแล้วเริ่มเริ่มแบบเรียนรู้แล้วอยากจะออกมาข้างนอกกับป๊าป๊ากับแม่แม่แล้ว <laughs> เอ๊ะ อ่าลูกคนแรกใช่ไหมคะใช่เลยค่ะ <laughs> มีลูกคนแรกก็เลยแบบว่าเลี้ยงก็ ลองผิดลองถูกกันเนาะถ้ามีอะไรคอมเมนต์ก็แนะนำได้นะคะ <laughs> ก็อาจจะอาการแบบหลงหลงลูกหน่อยนิดนึง <laughs> สำหรับใครที่มีลูกคนแรก <laughs> อ่า คุณป้าเอสบอกว่าลูกป้าโตแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ <laughs> โมเมนต์หลงลูกก็จะมาบ่อยๆหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะ คุณน้าคำมร <laughs> พี่เผือก อันนี้เห็นด้วยค่ะ เด็กไม่น่าเบื่อเท่าคนแก่
สวัสดีค่ะยังลูกสวัสดีค่ะน้านาหรือยัง
เจ๊น้ำน้ำลายน้ำลายน้ำลา
สวัสดีน้านาด้วยลูกสวัสดีครับพี่กวีสวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับผม อืมอันนี้อะไรลูก จับดู อืม
หนูยังกินไม่ได้ลูก ตอนนี้หนูกินได้อย่างเดียวคือนม
ขอแฟขอแฟ ขอแฟไหมลูกขอแฟไหม นี่แฟ นี่เน่นี่เน่ แฟแฟแฟ จะคว่ำของป๊าป๊าลูก
<laughs> แวะพักเบรกกันค่ะ มาทำงานออกนอกสถานที่
อืม
มาคุยงานนอกสถานที่ เบบีก็เลยมาด้วยได้ น้องกระบีก็เลยมาด้วยได้ <laughs> หยิกแก้มหน่อยอ่ะมีคนจะหยิกแก้มหนูด้วย <laughs> มาเลยครับ กวีน้อยให้จุ๊บเลยกวีน้อยจะไม่ให้หยิกอย่างเดียวกวีน้อยให้จุ๊บ
อย่าคว่ำนะลูกอย่าคว่ำนะลูก ป๊าป๊ายังไม่ได้กินเลยนะ
อ่าพอลูกโตแล้ว เราก็อยู่คนเดียวเหงาเหมือนกันโอ้โหไม่อยากคิดถึงตอนนั้นเลยค่ะ <laughs> แค่ตอนเนี้ยก็ยังแบบว่า <laughs> ขนาดเขานอนก็ยังอยากให้เขาตื่นเลยตอนเนี้ย
เอาลูกเอาไหม เอากาแฟสักแก้วไหมลูก มัมมัมสักแก้วไหมลูก โอเคงั้นพอก่อนนะคุยงานต่อดีกว่าปะ
อา
ไปก่อนนะครับ I can say hi
<chuckles> เออเดี๋ยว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 น้องกวีขอตัวก่อนนะคะ <chuckles>
โอเคครับขอบคุณนะครับที่มาชม
อ่ากวีน้อยวันนี้มาแป๊บเดียวเดี๋ยวกวีน้อยจะขึ้นรถไปต่อแล้วครับอ๋อย่าอะไรไม่อยากไปเหรอลูก บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายครั บบ๊ายบาย
เดี๋ยวมาใหม่ลูกเดี๋ยวมาก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครั
<chuckles>
บ